สนับสนุนโดย มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย มหาวิทยาลัยชั้นนำด้านธุรกิจ
ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
น้ำดื่มช้าง
กลับเข้าสู่รายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัวนะครับ ในช่วงนี้เราก็จะทราบกันแล้วว่า commentator แต่ละท่านนั้นจะโหวตให้กับใครนะครับ ผมขอเริ่มที่ท่านแรกเลย คุณจิ๊บครับ
ค่ะ
คุณจิ๊บจะโหวตให้กับใครครับ
รู้ว่าพื้นฐานทั้งหมดของปัญหาเนี่ยอยู่ที่ความรักเข้าใจทั้งคู่เลย จิ๊บเชื่อว่าหลายธุรกิจเป็นแบบนี้ ขอเลือกเลยดีกว่า
ครับ
โว้ ให้คะแนนโหวตกับพี่โจโมจิค่ะ
คุณจิ๊บ ทำไมถึงเลือกคุณโจ้ครับ
เข้าใจค่ะว่าคุณแม่เคยประสบความสำเร็จ แล้วก็สร้างมันมากับมือจนแบบถึงจุดสูงสุดของยุคหนึ่งเรียกได้ว่าเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนครสวรรค์
ครับ
แต่พอมาถึงยุคนี้อะค่ะ เหมือนโลกมันเปลี่ยนเร็วมากอะค่ะแม่ จิ๊บก็เลยคิดว่าถ้าจะเอาคนรุ่นใหม่ที่เขามีแนวคิดที่กว้างไกลกว่า มาลองทำงานดู มันอาจจะมีวิธีใหม่ ๆ ในการบริหารและทำให้ธุรกิจโตขึ้นได้ค่ะ
มาที่ท่านต่อไปนะครับ คุณธนนท์ครับ
ครับผมคุณแม่เป็นคนเก่งมากๆคนหนึ่งนะครับ สามารถปั้นธุรกิจนะครับผมจากศูนย์ ผมไม่ใช่แฟนขนมโมจินะ แต่ผมก็รู้จักแบรนด์คุณแม่ ผมขอเลือก พี่โจโมจิครับผม
คุณธนนท์ทำไมถึงเลือกคุณโจ้ครับ
หนึ่งครับ ผมอยากให้พี่เขาลองนะครับผมและผมอยากเห็น product ใหม่ๆ ผมว่าตอนนี้มันอาจจะต้องพัฒนา product ไปในรูปแบบอื่น แต่อยู่ใน under แบรนด์ที่แข็งขนาดนี้อยู่แล้วนะครับผม
นะครับ ตอนนี้คุณโจ้นำคุณแม่ไปแล้วสองต่อศูนย์เดี๋ยวเรามาดู commentator ท่านสุดท้ายว่าจะมีทิศทางเดียวกับ commentator สองท่านก่อนหน้านี้หรือเปล่านะครับดรธนวัฒน์ครับจะโหวตให้กับใครครับ
ความจำของผมเดิมเนี่ยคือโมจิเป็นขนมญี่ปุ่นนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยแอบถามปรากฏว่าคุณแม่คิดสูตรเอง แล้วก็ชื่อเนี่ยถูกตั้งโดยถามคุณโจ้ใช่ไหมครับ
ตอนเด็กๆผมผมเป็นแฟนที่ชอบดูทีวีไงเราก็ดูทีวีทุกวันนะครับก็ตอนสมัยนั้นก็จะมีการ์ตูนอีคิวซังเนาะ
ครับ
เราก็ดูทุกตอนครับคุณพ่อคุณแม่ก็ทำงานไป เราไม่รู้หรอกครับเราเป็นเด็กนะครับตอนนั้นเพิ่งจะประมาณสิบขวบเองมั้งคุณพ่อคุณแม่เขาก็มาถามว่าอีคิวซังเนี่ยเขากินอะไร เราก็หันไปตอบแบบเด็กๆว่ากินโมจิไง เราก็หันกลับมาดูทีวีต่อ
เดี๋ยวแสดงว่าไอ้คำว่าขนมโมจิที่เราได้ยินกันมาตั้งแต่เด็กเนี่ย
ที่เรา
ไอ้คำนี้มันมาจากคุณโจ้
ครับ
โอ้โห
อันนี้หนูเพิ่งรู้เลยว่าคุณแม่เป็นคนคิดขนมอันนี้คือแบบไม่ใช่แค่อันดับหนึ่งคือคิดเองเลย
ไม่ไม่ไม่มีชื่อ
สมัยก่อนเนี่ย
มีคนมาถามชื่อ
ขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
นมสดเนยสด
เนยสดเนยสดทีนี้คนมีวันหนึ่งคนมาถามว่าจะซื้อขนมก้อนๆเรียกอะไรเราก็เอ๊ะเมื่อคืนโจ้บอกบอกขนมโมจิคำเดียวคนมาหาโมจิตลอดเลย
ยาว
เลือกเลยครับ คุณโจ้โมจิ
ทำไมถึงเลือกคุณโจ้ครับ
คือธุรกิจครอบครัวผมคิดว่ามันอยู่สองอย่างนี่แหละก็คือ ความภูมิใจเดิมที่ผู้สร้างอยากจะเก็บไว้ กับรุ่นลูกที่เป็นทายาทเนี่ยอยากจะสร้างต่อไปแต่คุณโจ้เนี่ยคือประคับประคองแม่มาโดยตลอด คือคือแม่จะเอาไงก็ยอมทุกอย่างเพราะฉะนั้นผมคิดว่าเขาทำเพื่อคุณแม่จริงๆ
นะครับ สรุปแล้วนะครับ commentator ทั้งสามท่านนะครับเทคะแนนโหวตให้กับคุณโจ้หมดเลยครับสามต่อศูนย์ ต้องกลับมาถามคุณแม่ commentator แต่ละท่านโหวตให้กับ ลูกโจ้เราหมดเลย คุณแม่อยากจะพูดอะไรรู้สึกยังไงครับตอนนี้
ก็รู้สึกท่าน ทั้งสามนะให้เหตุผลที่ดี สำหรับโจ้แต่มาม่าก็อยากจะให้โจ้แบบบริหารโดยตนเองและลูกสะใภ้คนอื่นไม่เกี่ยว
เราได้เห็นผลโหวตของ commentator แต่ละท่านไปแล้วนะครับแน่นอนครับผมเชื่อว่าทั้งคุณโจ้และคุณแม่ ก็คงอยากจะทราบว่าสมาชิกในครอบครัวตรีศักดิ์วัฒนพรในวันนี้ที่มาให้กำลังใจในวันนี้เนี่ยนะครับพวกเขามีความรู้สึกอย่างไรกับเราสองคน ไปฟังความรู้สึกของพวกเขากันเลยครับ
คุณโจ้ปกติก็เป็นคนสนุกสนานเฮฮานะคะจะเป็นคนที่เพื่อนเยอะมีสังคมเยอะค่ะคุณแม่นี่คือเป็นเป็นผู้หญิงที่เก่งมากค่ะบางครั้งก็เป็นคนเจ้าระเบียบบ้างเพราะว่าอยากจะให้งานมันออกมาดี
ความคิดของคนรุ่นใหม่กับคนรุ่นเก่าไม่เหมือนกันแต่ว่าการทำขนมโมจิเนี่ยคุณแม่ก็ทำมานานแล้วแล้วก็ต้องเป็นสูตรของตรงนี้แบบนี้
นั่นคือความรู้สึกของครอบครัวตรีศักดิ์วัฒนพรนะครับและผมเชื่อว่าแต่ละท่านที่มาให้กำลังใจทั้งคุณแม่แล้วก็คุณโจ้ในรายการนี้นะครับทุกท่านคงพร้อมแล้วนะครับขอเชิญทุกๆท่านนะครับที่ห้อง Family Vote ได้เลยครับ คุณผู้ชมครับเราจะพักกันสักครู่นะครับแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเราจะกลับมาดูว่าสมาชิกในครอบครัวของตรีศักดิ์วัฒนพรพวกเขาจะโหวตให้กับใครรวมถึงผลโหวตของคุณผู้ชมที่มาชมรายการในห้องส่งและท้ายสุดนะครับคำตัดสินจากท่านประธานสูงสุดของเราในรายการ The Family Business เปิดความคิดธุรกิจครอบครัว
ประทับใจคุณแม่มากกว่าค่ะสิ่งที่คุณแม่ทำมีความเป็นห่วงแล้วก็มีความรักให้กับพี่โจและก็ครอบครัว
ผมเป็นพ่อโจ้ผมต้องเข้าข้างแม่มันหนีไม่พ้นแต่โจ้ก็มีเหตุผลเหมือนกัน
ประทับใจคุณธนนท์ keyword สำคัญก็คือคำว่าโอกาสสิ่งที่พี่โจ้ก็ต้องทำณตอนนี้ก็คือการพิสูจน์ตัวเอง
ขอผมเนี่ยอยู่ยุคคุณแม่นะฮะ ผมก็ต้องเชียร์คุณแม่
ถ้าหากว่าเราสามัคคีกันในครอบครัวก็สามารถจะควบคุมได้ค่ะ
ถามคุณโจ้หน่อยอยู่ตั้งสิบปีไงธุรกิจเนี่ยทำหน้าที่อะไรบ้าง
เงินไม่ใช่ทุกสิ่งของชีวิต ครอบครัวเป็นทุกสิ่งของชีวิตที่ผมอยากจะได้
ขอตัดสินใจค่ะขอเลือก